ผมนายสมศักดิ์อิทธิวรกุลในอำเภอเมืองปราจีนบุรีในนามผู้เข้ารับการอบรม ขอขอบคุณท่านมี มีจำนวน ยี่สิบ รายคิดเป็นร้อยละสี่สิบ แล้วก็อาชีพส่วนใหญ่
ผู้เข้ารับการ อบรมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวเป็นนะคะ ตรงนี้ก็คือการที่อยากให้ลูกหลานของผู้ว่าเนี่ยเป็นเด็กดีของผู้ว่าเป็นเด็กดีของท่านนายอำเภอ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นเด็กดีตรงนี้ได้ คนสองคนเนี่ยเป็นครูเขาได้เท่ากันเลย คนเลว ก็เป็นครูให้เขาได้ คนที่เป็นคนดีนั้นเราต้องมาเป็นแบบอย่าง เป็นครูของเรา ส่วนคนไม่ดีก็เอามาเป็นครูของเราเหมือนกันกศนเหรอ อยู่ชั้นไหนคะกศนมปลาย ไม่ไม่ไม่เสพแล้วนะลูกนะ เขาไม่เสพแล้ว แล้วหน่อยเรียนอะไรลูก
ไม่รู้เลย สมัครเรียน
เอาสมัครเรียนแล้วสมัครเรียนที่ไหน สารพัดช่างเราจะเรียนอะไรสารพัดช่างเอาช่างไฟเอาโอเคให้ตั้งใจเรียนนะ แล้วสิริชัยล่ะเรียนที่ไหนละ
ทำงานครับ
ทำงานที่ไหน
อยู่ร้านของเก่า
อ่าร้านของเก่านะแล้วทำไมจึงไปคบใครมาเขาเลยชวนให้ เสพยาแล้วลูก
ไปแรกไปขึ้นมาอยู่กับข้าว
อืม
ไม่มีหมายจับใดๆทั้งสิ้นเลย
อ่า
ผมเดินเข้าไปหาเพียงแค่ ทางอำเภอนี่ใกล้กว่าโรงพยาบาลแค่นั้นเอง
อ่า
ทำให้ผมเป็นกรณีศึกษาที่ว่า
โอ้ยอย่าไปอายไม่อายเพราะว่าทุกคนรักเราหมดอ่ะ นะที่บอกแล้วผู้ว่าเนี่ยจริงๆผู้ว่าต้องไปมอบบัตรให้นายตำรวจเป็นเรื่องของ เอ่ออะไรนะประสบการณ์ในชีวิต ใช้ตรงนี้ให้เป็นประสบการณ์ในชีวิต
ไม่เกี่ยวกับเพื่อนไม่เกี่ยวกับ
อ่าโอเค อันนี้ก็คือความอยากลองของวัยรุ่น